สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการนกขมิ้น on tour จะพาเพื่อนๆ มาชมความสวยงามของต้นไม้ที่งานเกษตรแฟร์ครับ งานเกษตรแฟร์จะมีการจัดงานทุกปีนะครับ สถานที่จัดงานก็เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับ ภายในงานกว้างใหญ่มากครับ แบ่งออกเป็นโซนๆ เราชอบโซนไหนก็โฟกัสไปที่โซนนั้นเลยครับ ถ้าให้เดินครบทุกโซนคงจะไม่ไหวครับ เพราะว่ากว้างขวางมากๆ และในโซนที่ทางรายการจะพาไปชมในวันนี้ ก็คือโซนดีครับ เป็นโซนไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นครับ ซึ่งเดี๋ยวทางรายการจะพาเดินชมรอบๆครับ ว่าสวยงามขนาดไหน หวังว่าคงจะถูกใจสายรักต้นไม้รักธรรมชาตินะครับ ลุยกันเลยที่โซนไม้ใบไม้ด่างครับ ราคาไม้ด่างอย่างกลุ่มมอนสเตอร่าก็ยังถือว่าราคาแรงอยู่นะครับ แรงดีไม่ตกเลย ส่วนในกลุ่มของบอนสีต้องยกให้เขาเป็นพระเอกในช่วงนี้เลยครับ เพราะว่ากระแสเข้ามาแรงมากๆ ซึ่งเบียดตลาดกระบองเพชร ตลาดกล้วยด่าง ตลาดมอนสเตอร่าตกขอบไปเลยครับไม้ที่นี่ต้องถือว่าหลากหลายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มีทุกสายพันธุ์ มีทุกสวน สวนใหญ่สวนเล็กก็มารวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลย ร้านนี้ก็เป็นไม้กลุ่มอโลคาเซียครับ สวยงามทุกต้นเลย ราคาก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันครับและอีกพืชที่ทางรายการชอบมากๆก็คือ กล้วยไม้ครับ ความงามของเขาจะอยู่ที่ดอกและกลิ่นครับ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ของกล้วยไม้จะมีความหอมและความโดดเด่นของดอกแตกต่างกันไปครับ บางชนิดก็เอามาโชว์อย่างเดียวครับ ไม่มีไว้ขาย เพราะว่าสามารถนำไปปรับปรุงพันธุ์เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ เดินมาอีกสักหน่อยก็จะเจอบูธของซุ้มกระบองเพชรหรือแคคตัสครับ จะประกอบไปด้วยกลุ่มใหญ่ๆ2กลุ่มนั่นก็คือกระบองเพชรกับไม้อวบน้ำ มาถึงตรงนี้น่าสนใจครับเพื่อนๆ Bird of Paradise แปลเป็นไทยก็คือต้นปักษาสวรรค์ครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มของบอนไซครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ยอดฮิตสมัยก่อนดังมากๆ ตอนนี้กระแสก็ drop ลงไปครับ แต่ก็ยังมีกลุ่มที่เล่นกันเป็นประจำอยู่ โซนนี้เป็นกลุ่มกระบองเพชรไม้ฟอร์มกอครับ เกิดจากการออกหน่อรอบตัวครับ ถ้าเราไม่เด็ดออกมาแยก มันก็จะเป็นกอรวมกันสวยงามไปอีกแบบ ส่วนต้นนี้ใบใหญ่ๆกว้างๆตรงนั้นเขาเรียกขี้ปลาวาฬครับ เบญจมาศเงินเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ชอบ เลี้ยงออกมาให้เป็นทรงพุ่มเหมือนกับบอนไซครับ สวยงามมากๆ ถัดมาอีกหน่อยก็เป็นต้นกุหลาบครับ หลากหลายสีสันเลือกตามใจชอบได้เลย ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มของบอนไซครับ ราคาก็หลักหมื่นเลยทีเดียว ถ้าเรามาดูต้นไม้อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พลาดแน่นอนนั่นก็คือโซนของกระถางเซรามิกครับ สวยงามทุกใบและราคาไม่แพงเลยครับ มาที่นี่ที่เดียวได้ครบจริงๆครับเพื่อนๆ ได้ทั้งต้นไม้และกระถาง พร้อมกันเลยทีเดียว กลุ่มนี้เป็นไม้อวบน้ำและกุหลาบหินครับ ราคาก็สามารถจับต้องได้ ร้านนี้ขายโมบายจัดสวนเก๋ๆครับ สวยงามไปอีกแบบ ร้านนี้ขายกระถางหลากสีสันครับ สีโดดเด่นสะดุดตามากๆ โต๊ะนี้เป็นกลุ่มของกระบองเพชรครับ เรียกว่าเอสโตไฟตัม ร้านถัดมาก็เริ่มเป็นร้านไม้ผลครับ ฝั่งทางนี้ก็จะมีต้นพุทธ ต้นราชาวดี ต้น Forget Me Not โรสแมรี่ ตรงนี้ก็ต้นเรียกเงินเรียกทองหรือนกคุ้มครับ ถัดมาก็เป็นยางอินเดีย ร้านนี้เป็นพริกเจ็ดสีพริกกะเหรี่ยงพริกม่วงครับ สวยงามมากๆเลย เรียกได้ว่าหาชมได้ยากมากนะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มตระกูลไม้อวบน้ำครับ และก็เก๋งจีน พูดถึงตัวเก๋งจีนนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับ เพราะว่าดอกของเขามีกลิ่นที่รุนแรงมาก ไม่เหมาะกับการปลูกไว้ใกล้บ้านครับ เพราะกลิ่นมันจะเข้ามาถึงในบ้านเลย ตรงนี้เป็นต้นพุทธรักษาแคะนะครับ ปกติเราจะเห็นแต่พุทธรักษาต้นใหญ่ที่อยู่ตามข้างทาง แต่ต้นนี้เล็กนิดเดียว ฝั่งนี้เป็นยิมโนด่างครับเพื่อนๆ ราคาของเขาก็ยังแรงอยู่ ต้องยอมรับเลยว่าไม้ด่างไม้ใบ ไม้บอนสี ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของเขาจริงๆครับ ส่วนโซนถัดจากโซนต้นไม้ก็เป็นโซนร้านอาหารครับ โซนร้านอาหารก็ถือเป็นโซนไฮไลท์ที่สำคัญนะครับของงานเกษตรแฟร์ เพราะได้รวบรวมร้านค้าอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดต่างๆ มารวมกันไว้ที่นี่ที่เดียวเลยครับ อาทิเช่น ลอดช่องวัดเจด เมนูเป็ดจากวัดไร่ขิง แคบหมูน้ำพริกหนุ่มจากจังหวัดเชียงใหม่ ไข่ปลาหมึกจากสะพานพุทธเจ้าเก่า ขนมครกเจ๊แขกแหกปากที่กำลังดังอยู่ในโลกโซเชียลก็มีนะครับ ร้านนี้ของกินเล่นสไตล์เกาหลีครับ นอกจากอาหารกินเล่นอาหารสำเร็จรูปแล้ว ก็ยังมีโซนผลิตผลทางการเกษตร ที่น่าสนใจอาทิเช่น มะขามหวานจากเพชรบูรณ์ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆจากเมืองเหนือ อะโวคาโด มะปราง พุทรา มะขามเทศ ฝรั่ง และผลไม้อื่นๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ โซนนี้เขาเรียกโซนจีนะครับ แต่ละร้านที่มาจัดแสดงในงานวันนี้ล้วนแต่เป็นร้านที่ผ่านการการันตีจากรายการทีวี กันแทบทุกร้านเลยครับ ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางเชียงใหม่ก็สวยงามไม่เบาเลยนะครับ ร้านซีฟู้ดเกี่ยวกับอาหารทะเลก็ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เดินเลยมาถึงอีกโซนแล้วครับเพื่อนๆ โซนนี้เขาเรียกว่า โซนสัตว์เลี้ยง สำหรับท่านที่ชอบสุนัข แมว กระต่าย หนู นก ปลาสวยงามต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด มีให้เลือกชมครบเลยครับ มาที่นี่ที่เดียวจบเลย ยารักษาโรคและอาหารสัตว์ก็มีจำหน่ายครับ จุดสุดท้ายที่จะพาเพื่อนๆมาชมในวันนี้ คือตลาดน้ำนนทรีย์ครับ หลังจากที่เราเดินมาถึงครึ่งวันแล้ว ก็ถึงเวลาต้องหาอะไรทานแล้วครับ ของกินที่ตลาดน้ำนี้อร่อยทุกเมนูเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกกินอันไหนดี ช่วงนี้ยังถือว่าคนยังมาไม่มากนะครับ เพราะว่ายังเป็นแค่ช่วงเที่ยง แต่ถ้าเป็นช่วงตอนเย็นไปหาค่ำแล้วก็ไม่มีที่เดินเลยทีเดียวครับ จะสังเกตเห็นว่าร้านที่อร่อยๆจะมีคนไปต่อแถวรอซื้ออยู่ตลอดเลยครับ ที่น่าสนใจก็จะมีร้านส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวาง ร้านลาบยโส ร้านขนมจีนน้ำยาแกงป่า และร้านก๋วยจั๊บยวนที่เห็นมีคนสนใจกันเยอะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ พามาเดินชมโซนอาหารแล้วรู้สึกหิวข้าวกันหรือยัง จริงๆแล้วงานวันเกษตรแฟร์ของมอเกษตรนั้นไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังเหลืออีกหลายโซนมากที่เรายังไม่ไป วันนี้ไปแค่โซนที่ทางรายการอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมแค่นั้นครับ ถ้าจะให้ชมทุกโซนต้องใช้เวลาถึง 2 วันเลยนะครับเพื่อนๆ ถึงจะเดินครบ ในปี 2566 ก็จะมีงานเกษตรแฟร์แบบนี้อีกเป็นประจำทุกปีนะครับ เพื่อนๆเตรียมตัวไว้เลย ระยะเวลาในการจัดงานก็จะเป็นช่วงเวลาเดิมครับ คือปลายมกรามาหาต้นกุมภา รับประกันเลยครับว่ามาเที่ยวงานที่นี่คุ้มค่าจริงๆ มาเที่ยวงานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับคลิปเที่ยวงานเกษตรแฟร์ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปถัดไปจะพาไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามรับชมตอนต่อไป